ขอพูดสั้นๆนะครับ ผมเป็นคนอยู่กับธรรมชาติตลอด แล้วก็พบความลับอยู่อย่างหนึ่ง ชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตของพฤกษา เพราะฉะนั้นขอให้เมล็ดพันธุ์ จากอาศรมศิลป์ทั้งหลาย จงเป็นเมล็ดพันธุ์ของพฤกษา อย่าเป็นเมล็ดพันธุ์ของกาฝาก เมล็ดพันธุ์ของพฤกษา เขาเติบใหญ่ได้ด้วยความรัก ใบไม้ทุกใบ เขาไม่เคยทำงานให้ตนเอง เขาส่งน้ำตาลไปให้กับราก ส่งน้ำตาลไปให้กับลำต้น ลำต้นก็ไม่เคยสะสมแร่ธาตุไว้กับตนเอง ส่งมาให้ใบ มีแต่กาฝากเท่านั้น ที่เมื่อเขาสร้างน้ำตาลสร้างอะไรขึ้นมา เขาเก็บสะสม แล้วเจริญเติบโต แล้วก็ดูด แย่งชิง จนกระทั่งพฤกษานั้นสิ้นชีพ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะมีความสุขและความสำเร็จในชีวิต จงเป็นใบพฤกษา อย่าเป็นใบกาฝากครับ ขอบคุณครับ
เรียนเชิญอาจารย์
<laughs>